ทุกสิ่งที่เราเลือกมีสัญลักษณ์ ให้ประจักษ์ความเป็นไปของชีวิต ถูกชะตากับสิ่งไหนนั่นไม่ผิด ช่วยสะกิดให้จิตเราได้เลือกมัน แม้จะดูเรียบง่ายไม่วิจิตร เลือกไม่ผิดคิดหลงไหลใคร่ไม่หาย อยากจะได้อยู่อย่างนั้นไม่เสื่อมคลาย หากไม่เลือกจิตข้างในร้องเรียกรอ ไม่มีความบังเอิญบนโลกนี้ กับสิ่งที่เป็นเรื่องราวถูกกำหนด น่าตื่นเต้น น่าสนุกซะทั้งหมด ช่างสวยสดกับเรื่องราวทุกขั้นตอน สิ่งที่เลือกเป็นของเราอย่างชัดเจน สิ่งนั้นเป็นกำลังใจให้พินิจ สิ่งนั้นส่งความตั้งใจให้ดวงจิต ได้ใช้สิทธิ์ดำเนินไปตามชอบใจ อยากให้เราได้ฟังเสียงจากข้างใน ตัดสินใจไปตามที่จิตรู้สึก ไม่ซับซ้อนให้ตรองตรึกตามใจนึก กับสิ่งแรกที่ส่วนลึกเพรียกภายใน รักนะ ขอบคุณ ทอรา อาริยา